นี่ FC นี่ลงมาในฝักบัวเลย นี่นี่ ตัวนี้เดียว FC ตัวเท่าอุ้ยไม้ขีดด้วยมองเห็นไส้เลยลูกเอ้ย FC ดูจระเข้น้อยโอ้โอ้กินน้ำกินน้ำใหญ่เลย FC เราจะเข้าเอาน้ำเข้ามาในสายฝักบัวเลย FC เอ้ยดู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 ตัวนี้ดึงจระเข้น้อยนามองเห็นไส้เขียวเพื่อน FC เห็นไหมน่ะ <laughs> FC น่ารักมากเลยจระเข้น้อย <laughs> เพื่อน FC เห็นไหมน่ะ ลองขยับดิ โอ้โอ้ โอ้มากินน้ำ FC โอ้ทำไงลูกทำไง โอ้ยตัวน้อยหนึ่งเพื่อนซี มองเห็นไส้เลยอะเท่าไอ้ เนี่ยซูมไม่ดูมันจะตัวใหญ่ไม่ใหญ่นะซีอ๋อจะลอยน้ำไปไหนลูกตกน้ำนะโอ้โหน้ำแล้วเนี่ยเพื่อนซีดู โอ้ลอยน้ำได้เพื่อนซีโอ้โอ้ มันอยู่ในขันแล้ว ซีนี่ มาเกาะขันแล้วนี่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  ลอยน้ำแล้วเพื่อนซี ตัวเท่าไม้ขีดเพื่อนซีเนี่ยนะเห็นไส้ไหมนะเขียวๆนั่นนั่นนั่น น่ารักมากเลยเพื่อนซี เพื่อนซีเรามาผัดผักกันเถอะผัด ผักกระหล่ำใส่หมูเนาะ เพื่อนซีทำข้าวเด้อพี่น้อง กับข้าวน้ำกันเด้อ เร่งไฟก่อนเพื่อนซี เร่งแก๊สเลย เฮ้ยเอาน้ำใส่เพื่อนซีอันนี้น้ำกินนะเพื่อนซีเอาใส่ในผักเสียไว้ เติมพวกนี้แหละ แล้วเราเก็บไปตักเอา เราใส่ในมา ผักเยอะเลยแต่ผักเราล้างแล้ว ผักเราล้างเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ใส่มากันนี่เราเก็บเดินไปตักเอาน้ำมาเสียเวลานะเพื่อน ก็เติมน้ำอีกนะเพื่อนซีแล้วก็มาปรุงรส ไม้มาดูนี่ไหม้เลยเพื่อนซี เอาปรุงรสนะเพื่อนซี ใส่น้ำตาลนิดเดียวพอเพื่อนซีนี่เท่านี้ ครึ่งช้อนกาแฟ นี่ เหมือนเดิมเพื่อนซี เราใส่น้ำมันหอยด้วยนะ ประมาณช้อนหนึ่งเพื่อนซี ประมาณช้อน ซอสฝาเขียวนะเพื่อนซี เนี่ยซอสฝาเขียวเจ้านี้อร่อยเพื่อนซีเนี่ย ตราภูเขาทองอร่อยเพื่อนซี อร่อยฝาเขียวเพื่อนซี ช้อนหนึ่ง ซีอิ๊วขาวไม่ต้องใส่เยอะเพื่อนซีซีอิ๊วขาวนะไม่ต้องใส่เยอะมากนะเพื่อนซีมันจะเค็มเพราะซีอิ๊วขาวมันเค็มอยู่แล้ว ช้อนหนึ่งแค่นั้นเพื่อนซี ไม่อย่าลืม เนี่ยใส่ขนอหน่อยนิดนึงให้มันอร่อยเพื่อนซี เนี่ยใส่มันจะเค็มนะเพื่อนซี อ๋อนี่มันเค็มแน่นอนนะเพื่อนซีห้ามเยอะเลยนะ แล้วก็ ผงนัวเพื่อนซีช้อนหนึ่งเลยนะ แล้วเราก็เอา โอ้ลืมเพื่อนซี พริกไทย นี่พริกไทยนะครับเพื่อนซีตรานี่อร่อย ใส่ลงไป เห็นได้คือพริกไทยเพื่อนซี มา ผัดไข่เลยตอนนี้พี่น้อง ผัดไข่ลงไปเลย ผัดกะหล่ำใส่หมูนะครับเพื่อนซี แล้วเราก็ รี ถ้าทำแล้วต้องก้มนะไอเนี่ย ไอ เป็นตะหลิวไม้อะไม้ซื้อมา ให้ยาวกว่านี้หน่อยเนาะ ต้องเก่ง เราต้องก้ม มาอยู่ข้างหลังไม้เนี่ยเพื่อนซีแดดร้อน ร้อนมากเลย เตาแก๊สก็ร้อนนะอยู่ทางนู้นลมตีไปโดนหน้าเรานะเพื่อนซีเราต้องมาอยู่ข้างนี้ ตักเลยพี่น้อง อ๋อ ถามก็หมดไปไหมเพื่อนซี นี่นะเพื่อนซียังไม่หมด ไปแยกกินให้หมดเพื่อนซี นี่ถ้าเพื่อนซีผัดกะหล่ำ ใส่หมูค่ะ ทานข้าวด้วยกันด้วยพี่น้อง ก็ประมาณนี้ครับซีก็จะขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ก็ฝากเพื่อนซีฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนพี่น้องๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่ให้กำลังใจที่ให้ กำลังใจแล้วก็คอยกดติดตามนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกท่านขอให้เพื่อนๆ FC ทุกคน เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยอันตรายทั้งปวงขอมีโชคลาภหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้วันนี้แดดร้อนนะพี่สิ เพื่อนๆวันนี้แดดร้อนมากนะเพื่อนๆ FC ดูนะคะโอ้โห มาเลย